ดราม่าแรงทรายสก๊อต ลาออก ปมฉาวเหยียดผิวเอเชียเดือด ดราม่าแรงทรายสก๊อต ลาออก ปมฉาวเหยียดผิวทะเลเดือด โซเชียลเสียงแตก เกิดกระแสดราม่าที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์เมื่อทรายสก๊อตหรือศิรณัฐสก๊อตซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม มนุษย์เงือก ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวซึ่งสร้างความตกใจและเกิดคำถามมากมายในสังคม รายงานข่าวระบุว่าการตัดสินใจยุติบทบาทของทรายสก๊อตเกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะตักเตือนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่แสดงพฤติกรรม เหยียดเชื้อชาติ ด้วยการพูดจาไม่สุภาพและหัวเราะเยาะคนเอเชียบนเรือท่องเที่ยวบริเวณทะเลภาคใต้ซึ่งคลิปดังกล่าวได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตบางส่วน โดยทรายสก๊อตได้ระบุในโพสต์ของเขาว่าคลิปสุดท้ายผมเอาลงในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่การจัดการกับนักท่องเที่ยวที่เหยียดผิวเราผมลงเพื่อส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่และเตือนเสมอว่าคุณทำงานที่สำคัญอย่าให้ใครมาเหยียบย่ำหรือเหยียดผิวเราโดยเฉพาะในฐานะที่เราเป็นเจ้าของประเทศ เขาอาจจะมาเที่ยวทรัพยากรประเทศเรา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขามองข้ามคนไทยได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปก็คือว่าทรายได้ไปเจอนักท่องเที่ยวในเรือที่เรือเขาเสียแต่ก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปถึงเรือผมเห็นว่าตัวผู้ชายเขาหันไปมองแฟนเขาแล้วก็พูดะหนีเห่าแล้วก็หัวเราะทรายเลยใช้จังหวะที่เรือเขาเสียไปตักเตือนให้เขามีมารยาทต่อผมและเจ้าหน้าที่มากกว่านี้ซึ่งตอนตักเตือนเห็นว่าเขาไม่สำนึกผิดแล้วก็ไม่ค่อยนึกถึงผลของสิ่งที่เขาพูดหรือทำทรายเลยให้เรือของเขากลับไปที่ฝั่งเพื่อเราได้คุยกันแล้วทำให้เขาเข้าใจว่าการมาเที่ยวประเทศไทยหรือประเทศในทวีปเอเชียเขาไม่สามารถทำตัวเหยียดผิวคนเอเชียได้แบบนี้ คนไทยบางคนเองอาจจะไม่นึกถึงมุมนี้แต่การที่เขามองว่าเราเป็นคนจีนในสมัยนี้ที่โลกเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเขาสามารถจองตั๋วมาเที่ยวประเทศไทยได้ แต่ทำท่าเหมือนเขาไม่รู้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเมืองจีนแล้วเราไม่ได้พูดภาษาจีนนั่นน่ะคือความที่เขามองข้ามบุคคลไทยแล้วก็เหยียดผิวของเราเพราะเขาคิดว่าจะเที่ยวและทำอะไรก็ได้โดยไม่ให้เกียรติเรา อย่างไรก็ตามหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับวิธีการจัดการของทรายสก๊อตทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ ทางด้านนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยระบุว่ากรมได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการเกี่ยวกับพฤติกรรมของทรายสก๊อตและได้มีการตักเตือนไปแล้วในเรื่องของการทำคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสม ท้ายที่สุดทรายสก๊อตจึงได้ตัดสินใจยุติบทบาทที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น